สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะมาเจอกับครูฝนนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ จากคลิปที่ผ่านมานะคะครูฝนได้ให้ความหมายไปแล้วว่า สิ่งรอบตัวเรานะคะ มีอะไรบ้าง สิ่งรอบตัวเรานะคะ ก็จะมีสิ่งของมากมายเลย อาจจะมีรูปร่างและลักษณะที่แตกต่างกัน อย่างเช่น คน พืช สัตว์ หรือว่าสิ่งของนั่นเองค่ะ แล้วก็ได้ให้ความรู้ไปแล้วด้วยว่า สิ่งมีชีวิตจะมีลักษณะอย่างไร ในวันนี้นะคะ ครูก็จะมาให้ความรู้เรื่อง ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ก็คือจะเคลื่อนไหวไม่ได้ ไม่ต้องการน้ำและอาหาร ไม่มีการหายใจ ขับถ่ายไม่ได้ เจริญเติบโตไม่ได้ สืบพันธุ์และมีลูกไม่ได้ และตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ได้นั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะครูฝนก็จะมายกตัวอย่างสิ่งไม่มีชีวิตรอบตัวครูฝนนะคะ อย่างเช่น ไม้บรรทัด ปากกา หรือว่ากระเป๋าดินสอนั่นเองค่ะ จากที่ครูได้ให้ความรู้ไปแล้วนะคะ ในวันนี้ครูก็ได้ให้มอบใบงานไปให้แล้วเรื่อง ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ หากนักเรียนคนใดนะคะ ไม่เข้าใจในใบงาน สามารถสืบค้นได้จากใบความรู้หรือว่าคลิปที่ครูมอบให้ในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ